สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวแมงกาบี้จะไป รดน้ำดอกไม้ก่อน หลังจากนั้นก็จะพา FC เดิน สำรวจถนน นะครับ บ้านแมงกาบี้ไปถึง ด้านหน้าเลย อ้าวเจอมอม เจอมอมเจอมอมอีกแล้ว นี่ สรุปนี้จะมีทุกคลิปเลยใช่ไหมมอมฮะ ว่าไง <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวโอเคเดี๋ยวเทหัวอาหารฮะ หมดแล้วนะครับ ผมก็ให้เจ้ามอมกินนะครับ แต่ว่าให้ไม่เยอะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารดน้ำดอกไม้กันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้กองฟางนะทุกท่านนะฮะ ผมก็จะย้ายฟางเนี่ยเอาไปไว้ให้แม่เผาถ่านเพราะว่าเจ้ามอมไม่ได้นอนตรงนี้ โอเค เมื่อเช้าผมก็ลดไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่าเราอยากให้ ดอกไม้มันมีความชุ่มชื่นตลอด นะครับ เราก็เลยลดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่วงกลางวันแดดร้อนนะครับ นะครับรดแป๊บหนึ่งก็ชุ่มชื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ดอกกุหลาบกำลังจะมีดอกให้ FC ได้เห็นกันนะครับ ตรงนี้ต้นดาวเรืองนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ ดาวเรืองฝั่งนี้จะออกดอกให้ FC ได้เห็นกันก่อนเลยนะครับ คุณนายตื่นสายนะครับ ผมก็มีแผนว่าผมน่าจะได้ปลูกใส่ในกระถางนะครับทุกคนนะครับ เพราะว่าเราเอามาปลูกเขาเรียกว่าเป็นแปลงอย่างเงี้ย หญ้ามันขึ้นครับ ดูแลยากมากเลยนะครับ ตอนนี้หญ้างามกว่าดอกไม้อีกนะครับ เนี่ยเราลดไปนี่มีแต่หญ้านะครับ แต่ตอนนี้คือให้น้ำไปก่อนนะครับ เพราะดอกไม้อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือตอนนี้คือดอกไม้ก็ได้น้ำหญ้าก็ได้น้ำนะครับ แหมงามเหลือเกินนะหญ้าเนี่ยหมั่นไส้เหลือเกินนะฮะ มางามตรงแปลงดอกไม้เราได้ยังไงนะครับ เนี่ยทุกคน ดูดิ หญ้างามงามผมมองหาดอกไม้ไม่เจอเลยนะทุกท่านนะครับ เนี่ยถอนออกมาเนี่ยมีแต่หญ้านะครับ เราถอนไอ้หญ้าตัวนี้ออกก่อนเลยครับ โอ้ย ทำให้มองไม่เห็น ดอกไม้ของเรานะโดนกบหมดเลยนะครับ นี่ อ้าวนี่ผมก็ถอน <laughs> ดอกไม้ออกมาด้วยนะ เดี๋ยวคืนเข้าไปใหม่ นี่ทุกคนเราถอนต้นหญ้าที่มันโตๆก่อนเลย มันโตมากเลยครับ มันโตจนยึดดอกไม้เราไปแล้ว หญ้าบางต้นแบบ รากเหนียวมาก นี่ครับเรามองไม่เห็นดอกไม้เลยนะฮะ อ๋อดูแล้วดอกไม้มันไม่โตเลยนะครับ ตรงนี้หญ้าโตดอกไม้ไม่โตนะครับ สงสัยจะได้เขาเรียกว่า จะได้แบบ ปลูกนายตื่นสายใหม่นะทุกคนนะหมายถึงว่า เอาใส่กระถางหรือวงบ่อนะทุกคนนะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าปลูกอย่างนี้ไม่สำเร็จ นะครับปลูกอย่างนี้ไม่สำเร็จ เนี่ย ชัวร์เลยทุกคนนะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับดอกไม้เรา มันถึงไม่โตไง นะครับ ดอกไม้ไม่โตเพราะว่าหญ้าคุมหมด เอา ทุกคนครับนี่ก็แปลงดอกไม้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่ กุหลาบ อยู่นี่ครับ นี่นะกุหลาบ ดอกมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ดอกกุหลาบ นะครับ อยู่นี่ คือมันเป็นกิ่งเล็กๆนะฮะ แทบจะมองไม่เห็นเลย อุ้ยสีชมพู อุ้ยโห กิ่งนี้แตกออกมาเยอะมากนะครับ โอ้เอาเดี๋ยวคอยดู ก็นี่ครับถนนที่ ตรงหน้าบ้านแมงกาบี้ใช่ไหมนะครับ ก็คือจุดบริเวณเนี้ยผมก็จะทำรั้วนะครับ ปีนี้ได้ทำแน่นอน นะครับ ไอ้ละมอม เขตรั้วนะทุกคนนะ ครับ เขตรั้วอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือเขตรั้วหน้าบ้านนะ เนี่ย คือจากตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปตรงนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นเขต ถนนสาธารณะนะครับ3 เมตร นะครับจากหลักตรงนี้ ไปยัง หลักตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็คือ หลักเขตถนนที่ หน้าบ้านนะทุกคนนะครับ ถ้าเขตบ้านผมถ้าขึงจริงๆก็ประมาณตรงนี้นะทุกคนนะเนี่ย ประมาณแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำรั้วเนี่ยผมก็จะทำรั้วใหม่นะครับ แล้วก็ คือฝั่งเนี้ยมันใกล้ต้นสักนะครับทุกท่านเนี่ย มันใกล้ต้นสักนะครับ ผมว่าผมจะ ย้ายนะครับ ย้ายศาลภูมินะครับไปอยู่ฝั่งโน้น นะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงใหม่นะทุกท่านนะครับ ก็จะย้ายศาลภูมิเนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้ารื้อหลังนี้ออกนะทุกท่านนะครับ หลังที่รื้อออกก็คือหลังนี้นะทุกท่านนะครับรื้อหลังนี้ออก เปลี่ยนมุมใหม่ครับ คือแมงกะบี้จะเปลี่ยนมุมดอกไม้ใหม่ ทำไมถึงเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ฝั่งนี้มันมีต้นสัก นะครับมันมีต้นสักแล้ว เนี่ยมันล่มครับเห็นไหม นะครับ เนี่ย ดอกไม้มันไม่งามเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมี ต้นสัก ขึ้นอยู่เดี๋ยวมันเป็นต้นใหญ่คราวนี้ก็จะเป็นแบบล่มเลยแหละ ทั้งล่มทั้งใบไม้หล่นมาเต็มเลย นะครับนี่คือปัญหาเวลาที่เราปลูกบ้านใกล้ต้นไม้ก็คือใบไม้จะหล่นเยอะ มากๆนะครับ คือเราจะเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ปีนี้ก็ผมก็จะเริ่มทำนะครับ ทั้งรั้วนะครับ รั้วบ้าน แล้วก็เท ทำถนน นะครับทำถนนหน้าบ้านเทคอนกรีตนะครับ เอาจากบ้านเราก่อน นะครับ จากนั้นก็ทำรั้วหน้าบ้านก็คือตรงนี้ อันนี้ก็เป็นหลักหมุดนะครับ หลักหมุดเขตติดต่อกันนะครับ อันนี้เป็นของพี่สาวนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นหัวหลักนะครับ ผมก็จะทำรั้วก็คือตรงนี้ จากตรงนี้ไปตรงนู้นนะครับ นี่คือรั้วหน้าบ้าน นะครับ อันนี้ก็คือรั้วข้างบ้าน นะเห็นไหม ตรงไปตรงนู้นนะรั้วหน้าบ้าน นะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะทุกท่านนะครับ ก็ศาลพระภูมินะครับศาลพระภูมิก็อยู่ตรงนี้ นี่แหละครับ อยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ ก็ทำให้ดีนะครับ เพราะว่าเราจะเขาเรียกว่าย้ายศาลพระภูมินะครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ปลูกดอกไม้ทางด้านนี้ นะครับ เพราะว่าด้านนี้ จะไม่มีร่มของ ต้นไม้ นะครับ ตอนนี้มันยังมีกระท่อมหลังนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมรื้อออกใช่ไหม แล้วก็จัดใหม่ นะฮะจัดใหม่ก็จะ ดีกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะย้ายใหม่นะทุกท่าน เพราะว่าดอกไม้มันไม่งาม ถ้าดอกไม้มันไม่โดนแสงแดดตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ค่อยโตนะ ครับ เนี่ยอย่างดอกไม้ฝั่งนี้เนี่ย บางต้นก็ไม่ค่อยโต เพราะว่าไม่ค่อยโดนแดด แต่ถ้าเกิดว่าดอกไม้ ย้ายไปฝั่งนู้น แน่นอนครับ โดนแดดตั้งแต่เช้ายันเย็น ก็จะโตกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงนะทุกท่านนะครับ คือต้นแบบนี้นะครับ ยังสามารถย้ายปลูกได้อยู่ นะครับ มันก็จะมี พวกนี้เนี่ยก็คือยังย้ายไม่ได้นะครับตัวนี้พวกนี้ ถ้าย้ายนี่เฉาเลยนะครับ นะฮะก็คือยังอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยตัดแต่งกิ่งแล้วก็ย้ายไปปลูกทีเดียว โอเคตามนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ